โรงเรียนบ้านโคกใหญ่ ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลคำพะอุง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด บริหารงานโดย นางสาวประพัชยาสังชาตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ มีครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เก้า คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบห้า คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีแนวทางในการบริหารจัดการโรงเรียนดังนี้ค่ะ
ในการบริหารจัดการของโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ โรงเรียนบ้านโคกใหญ่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีจำนวนนักเรียน ห้าสิบห้า คน ซึ่งใช้การบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยยึดระเบียบกฎหมายและหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี และนำนโยบายจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน จุดเน้นและนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามสู่การปฏิบัติ และโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ก็ยังได้มีนวัตกรรมในการบริหารจัดการที่ประสบผลสำเร็จในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นคือใช้รูปแบบโคกใหญ่โมเดล บูรณาการกับวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โคกใหญ่โมเดลใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนดังนี้ K Knowledge Knowledge คือคุณครูมีความรู้เป็นผู้นำทางด้านวิชาการ ผู้เรียนก็ได้รับความรู้ด้านวิชาการครบตามหลักสูตร O คือ Opportunity คือการสร้างโอกาส คุณครูและบุคลากรทุกคนมีโอกาสในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาในโรงเรียน และผู้เรียนมีโอกาสได้รับการศึกษาเท่าเทียมกัน ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา K คือ Kindness Kindness คือการเอื้อเฟื้อบุคลากร ทุกคนในสถานศึกษามีความสามัคคีเอื้อเฟื้อกลมเกลียว และมีการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่น่าอยู่ Y คือ yourself yourself คือบุคลากรในโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ จะต้องพัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นด้านการสื่อสารด้านภาษาและเทคโนโลยี A คือ Active Active คือการบริหารแบบเชิงรุก และคุณครูบุคลากรทุกคนก็ได้ทำงานแบบเชิงรุก I คือ Integration คือการบูรณาการ ซึ่งโรงเรียนบ้านโคกใหญ่นั้น เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบูรณาการกิจกรรม บูรณาการการมีส่วนร่วมของบุคลากร และการบูรณาการการมีส่วนร่วมของชุมชน จากผลการบริหารการจัดการสถานศึกษาแบบโคกใหญ่โมเดลนั้น ส่งผลให้มีผลงานที่เป็นเชิงประจักษ์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นผลงานการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต และผลการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมค่ะ ใน
สำหรับผลงานทางด้านวิชาการของโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง การประเมินความสามารถด้านการอ่าน Reading Test หรือ อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีผลคะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบห้าจุดแปดแปด อยู่ในระดับดีมาก สอง การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ National Test หรือ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละรวมทั้งสองด้าน แปดสิบหกจุดเจ็ดห้า อยู่ในระดับดีมาก สาม การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน Ordinary National Education Test หรือ โอ เน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ ผลงานด้านการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง หนึ่ง รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมมิกมีเดียชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สอง รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สาม รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางสติปัญญา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สี่ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมวาดภาพระบายสี ประเภทเด็กออทิสติก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ดังข้อมูลข้างต้น ทางโรงเรียนจะได้นำข้อมูลมาศึกษา วิเคราะห์ เพื่อพัฒนาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านโคกใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม ขอขอบคุณค่ะ